หรือว่าเราจะเพิ่มมอเตอร์ให้มันสามตัว อุ้ยนี่ไง เฮ้ยตะกล้องนี่ไง มอเตอร์ อุ้ยอุ้ยเป็นไงเป็นไงเราฟังเสียงหน่อยละกันทุกคน Three two one go มานี่มานี่มานี่
เฮ้ย
เฮ้ย เบเบไฟฟ้านี้มันจะสู้ตัวนี้ได้ป่าวะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่า นี่กระป๋อมแดง two one go สุดเป้าโอ้ โอ้ โอ้ ตีตูด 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 ตีตูดอุ้ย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  เชี่
อืม
ยหางหางเกือบขาดอ่ะ
อันนี้เห็นอยู่เลยนะ
ใช่เหรอ Three two one go สุด เฮ้ย หมาดี
โหเอาใส่ทางนั้นเลย
หมาดี หมาดีโอ้ยจะเป็นยังไงวะ หางขาดอ่ะ มีหางขาดอ่ะ
มีสนิมด้วย
แต่ผมอยากจะเห็นเบเบธรรมดาแบบเนี้ย มันสามารถฟันไอ้หมอเนี่ยทะลุได้อ่ะ ทำไงวะ หรือว่าเราจะเพิ่มมอเตอร์ให้มันสามตัว อุ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมทุกคน อันนี้พลังหนึ่งตัวนะ โอ้ถ้าสามตัวมันจะขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ย แกไม่รอดแน่ เออเออเออ เออเออเออ เออเดี๋ยวเราไป DIY กันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าผมเนี่ยมีมอเตอร์หรือเปล่า แล้วก็มอเตอร์ เฮ้ย อะไรอ่ะ
หืม
เฮ้ยตะกล้องตัวอะไรอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ไหนตัวอะไร
เฮ้ยสไปเดอร์แมนเชี่ย เห็นปะ
เออ
เฮ้ย
อย่าเป่า
โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในคลังสินค้าแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีอะไรหรือเปล่านะอุ้ยนี่ไง เฮ้ยตะกล้องนี่ไง มอเตอร์ อุ้ยเบิ่มเบิ่มเลยคือหลือเลยทุกคนนี่ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับอุ้ยมันจะมีอันนี้อ่ะทุกคนแต่ว่าเราจะต้องตาบเกลียวเอานะ
อ้อนใหม่ดีกว่า
อืมนั่นไหนดีกว่า โอ้แต่ว่ามันจะเล็กกว่านิดนึงนะ
ได้อยู่
เฮ้ยแต่ได้อยู่นะ
เออเรียงลำดับอ่ะ
อุ้ยไม่แม่งไม่เท่ากันเลยอ่ะ
แล้วมันใส่ได้ยังไงอ่ะมันจะใส่ยังไงน่ะ
เออผมมีศิลปะในหัวใจนี่เป็นไง ใส่ประมาณสามตัวแบบเนี้ยเฮ้ยเอาเรื่องจัด
นี่
อุ้ยไม่มีใครทำแล้วไม่มีใครคิดจะทำอ่ะผมว่า
ทำทำไม
เอาให้มันแรงไงอุ้ยมอเตอร์สามตัวคิดดูน้องๆเดี๋ยวผมขอไป DIY ก่อนแล้วกันทุกคน Let's go ฝันแม่งเลย อุ้ยไม่ดีนะน้องๆเมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดอะไรนะอุ้ยเป็นไงเป็นไงที่เป้าเดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยละกันทุกคน โอ้โห เฮ้ยมันจะกล้าเล่นไหมเนี่ย โอ้ยไหนลองลองหน่อยลองหน่อยมันจะเป็นยังไงวะทุกคนบอกเลยไม่รอดแน่มึงอะ three two one go แอ โอ้โห มันคือแบบมันแรงมากนะเนี่ยดูดิ โอ้ย โอ้ยโคตรอภิมหาความแรง แมว จ่าหวังดีจับมึงออกมึงจะเขย่ากูอีก
กวนตีนขมับแม่ง
เฮ้ยแมวเขย่าพี่น้องๆดูดิความแบบกลัวแบบว่าเบเบดมันวิ่งปาดหัวแมวอะไรแบบเนี้ยเออ
ก็เลยไปอุ้มแมว
ทำอะไร ใช่ก็เลยอุ้มแมวหนีไงดูดีได้เลือดเลย
แมวก็เลยมอบของขวัญ
เออแมวก็เลยมอบคริสต์มาส เฮ้ยนี่ไง
Oh my god, bro.
นี่ไง
Oh, hell no, man. What the
สนามไง นี่
ขนาด
ครับ โอ้นพศิลา
กวนตีนขมับแม่ง
ลองปะทะกันหน่อยครับเบเบดธรรมดา versus เบเบดไฟฟ้า เฮ้ย เบเบดไฟฟ้าชนะ
Oh my god.
เป็นไปได้ไงครับเนี่ย เห็นไหมตากล้องเห็นป้าเมื่อกี้ three two one go มาดิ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย วิ่งไล่กันน่ะ เฮ้ยใคร spin ต้องต้องต้องวัดกันที่แรง spin แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย เบเบดธรรมดาสู้เบเบดไฟฟ้าไม่ได้น้องๆ ลองสนาม infinity กันหน่อย เอ้ย
เอ้ยเอา
เมื่อกี้เหมือนมันจะออกมาจากหลุมใช่ป่ะ แล้วโดนโดนซ้ำอ่ะสรุปแม่งเข้าคู่ นี่พูดแรงมาก มานี่มานี่ โอ้ย มันก็ตีกันเข้าหลุมเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยแต่โคตรแรงเลยนะจริงๆอ่ะ นี่มันต้องสนามพ่อหนุ่มคนนี้
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยวน้องกล้วยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวได้รู้กัน ถ้าใครอยากดูกดไลค์กด subscribe ด้วยมาลองนี้ลองนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันดีอยู่นะ โอ้ เรียบร้อย โหแรงปะทะแม่งโคตรแรงเลยอ่ะเห็น ปะ
Oh my god.
โคตรแบบบึ้มบึ้มอ่ะ เอ้า นี่มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเอายังไงอ่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะเอายังหมุนอยู่เลยดูดิ ยังโคตรนิ่ง three two one go โอ้ เฮ้ยเบเบดไฟฟ้าชนะเนี่ย
มันก็ชนะหลายคลิปแล้วอ่ะ
คุณเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเหมือนแบบมันกระโดดมาอย่างงี้เว้ย ปุ๊บเห็นไหม
เห็น
โคตรเท่เดี๋ยวไปดู slow motion กัน อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเบเบดไฟฟ้ากับพระทากล้วยดูทุกคนอุ้ย มาดูกันว่าจะอยู่หรือจะไป
เอ้า
น้องกล้วยน้องกล้วยวางอยู่ตรงนี้นะอุ้ยน่ารักมองแบลคิคุอนุนี้มากเลยอ่ะโก โอ้เบบี้ ไม่ค่อยป่าดเลยเนาะ โอ้
ทำทำไม
ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องใช้อันติ มามาดูกันมาดูกันน้องกล้วยไม่รอดแน่ใครยังไม่ได้ดูคลิปเต็มก็ไปดูได้นะทุกคนนี่ผมเอาผมผมทำไว้แบบโคตรโหดเลยพร้อมยังพร้อมยังตะกล้อง
ทำอะไร อืม
อุ้ยอันตรายนะหาเรียวลอกเลียนแบบ
โอ้ย
พร้อม ไอ้เชี่ยไม่หลุดปะ มันหลุดไปทั้งยวง โอ้
โอ้ย
มันไม่หลุดให้ผมอ่ะมันพังหมดแล้วอ่ะขออีกรอบได้ปะ
คลิปตั้งแปดนาทีแล้วนะอันเนี้ยที่ถ่ายอยู่เนี่ย
ผมขออีกรอบนึง ครับ Yeah. แล้วน้องกล้วยยังไม่ตุยนะฮะ ก็สำหรับใครอยากจะดูคลิปเจ๋งๆก็สามารถกดดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่อ่า
จบยัง
เฮ้ย